สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่กำลังดูวิดีโอนะ ก็สำหรับวิดีโอนี้จะคุยแบบง่ายๆสบายๆแต่ว่าจะเป็นการอธิบายอีกครั้งแต่จะแบบรวบรัดนิดนึงนะฮะคือว่าทุกคนคงรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าในปีการศึกษาหน้าก็คือในปี หกห้า เนี่ยมันมีเงื่อนไขในเรื่องของการตัดรอบบางส่วนออกไปถูกไหมซึ่งโอเคสำหรับคนที่จะเข้าธรรมศาสตร์เนาะหลายหลายคนอาจจะเคยเห็นพี่ตามสื่ออย่างพวก Boost Up หรือ Admission Premium อาจจะเคยเห็นอยู่แล้วแต่ว่าถ้าในเพจพี่คือสรุปสังคมม.ปลายนะครับอันนี้ทุกคนอาจจะเคยเห็น แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยออกสื่อสัมภาษณ์เท่าไหร่นะก็ส่วนตัวพี่จะให้ความเห็นอย่างนี้ครับในคราวนี้พี่จะขอให้ความเห็นสำหรับคณะสังคมสงเคราะห์ที่พี่ทำเป็นวงไฮไลท์สีขาวไว้เนาะเพราะว่าเนื่องจากว่าพี่จบจากที่นี่นะครับแล้วก็พอจะเข้าใจว่าสิ่งที่เราควรจะต้องเตรียมตัวควรเตรียมตัวยังไงนะซึ่งโอเคทุกคนคงเตรียมตัวจากในเรื่องของการวางแผนชีวิตแล้วว่าในชีวิตของพวกคุณเนี่ยโอเคแล้วว่าทุกคนวางแผนกับตัวเองแล้วว่าคะแนนที่คุณจะต้องใช้อ่ะใช้อะไรบ้างซึ่งโอเคว่าในปัจจุบันเนี่ยจะใช้ในเรื่องของ portfolio ใช่ไหม และในเรื่องของโควต้าทั้งหลาย นะครับโควต้าทั้งหลายเนี่ยมันมีต่างๆเนาะอย่างพวกธรรมศาสตร์ช้างเผือกนะครับแล้วก็ในพวกเรียนดี จิตอาสา แล้วก็กีฬาแล้วก็อื่นๆนะครับซึ่งรายละเอียดของรอบที่สองพี่ขอไม่พูดนะครับส่วนรอบสุดท้ายที่เราอาจจะเห็นบ่อยหน่อยในช่วงของหลักสูตรภาษาไทยเนี่ยก็คือนี่เป็น ที แคส สามทับหนึ่ง ซึ่งปีนี้อาจจะปรับมาเป็นรอบที่สามเป็นรอบเดียวซึ่งสิ่งที่คนคาดหวังมากที่สุดคือการสอบวิชาเฉพาะใช่ไหม และในส่วนที่เป็นคะแนนสอบแกดซึ่งอัตราส่วนเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดสิบ ต่อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบ ต่อ สามสิบ หมายความว่าถ้าสมมติว่าคุณทำคะแนนสอบได้ดีก็คือคุณทำสอบได้เยอะหน่อยมันก็จะเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันจะดันน้ำหนักคุณขึ้นไปส่วนอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นถ้าคุณทำคะแนนสอบแกดได้ดีมันก็จะเกื้อหนุนกันไปเองแต่ถ้าคุณพลาดอันใดอันหนึ่งแต่ถ้าคุณพลาดอันแรกอาจจะหนักนิดนึง เพราะถ้าคุณทำคะแนนอันที่สองไม่ดีโอกาสที่คุณจะหลุดจากศูนย์ที่คุณต้องการก็มีสูง ในขณะเดียวกันคนที่ทำคะแนนสอบได้ดีในรอบแรกก็อาจจะล่วงไปอีกแคมปัสหนึ่งก็ได้ ถ้าคุณได้คะแนนสอบแกดน้อย เห็นไหมมันมีผลหมดเลยแต่ถามว่าสิ่งที่พี่พูดมาบทนี้ จี แพ็ก เกรดเฉลี่ยสะสมมีผลไหม มี มีแน่ๆ ฉะนั้นสิ่งที่ขอชวนมานั่งสนทนาคุยด้วยในหัวข้อนี้เราจะมาดูจากคะแนนกัน คะแนนในรอบ สามทับหนึ่ง เนาะของปีที่แล้วนะครับ ขออนุญาตใช้เฉพาะรอบ สามทับหนึ่ง เนาะ เรามาโฟกัสกันที่คณะสังคมสงเคราะห์นะครับ คณะสังคมสงเคราะห์ในปีที่แล้วเนี่ยยอมรับเลยว่าคะแนนเฉลี่ยเนี่ยสูงมาก คือสูงสูงในที่เนี้ยคือสองอันนี้เนาะพี่ขอเป็นคะแนนโฟกัสตรงนี้ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโอเคยอมรับว่าสูงขึ้นมาในระดับหนึ่งละแต่ก็ไม่ได้สูงแบบขี้เหร่อะคือสูงขึ้นมาประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในส่วนที่มันมีสิ่งที่คนจะตกใจและสะพรึงกลัวก็คือคะแนนสูงสุดครับ คะแนนสูงสุดที่คุณยื่นกันอ่ะคือ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์กับ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยถามว่าสองอันนี้มีผลไหมคือถ้าพูดเป็นภาษาง่ายๆก็คืออาจจะมีผลทางจิตใจซะมากกว่า คือหลายคนอาจจะกังวลไงว่าเฮ้ยคะแนนมันสูงขนาดนี้มันสูงสักกี่คน แล้วถ้ายิ่งสูงมากๆอ่ะโอกาสที่คุณจะติดอ่ะมันมีหรือเปล่า เพราะมันเคยมีกรณีตัวอย่างในคณะอื่นเนาะที่คะแนนสอบอ่ะมันเกาะกลุ่มกันแล้วอยู่ในอัตราที่สูงมากๆ แล้วสุดท้ายคนที่ได้คะแนนที่มันพอจะไปไหวอ่ะสุดท้ายก็ล่วงไปเลย อันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเราเองก็ต้องดูว่าในอัตราค่าเฉลี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยต่อให้คะแนนสอบมันวัดกันที่เท่าไหร่เนี่ยมันก็จะมีผลว่าอ่าแล้วเวลาเรามาดูเนี่ยเราจะให้น้ำหนักมันต่างกันขนาดไหน ซึ่งในแต่ละปีจากที่พี่ติดตามมาเนาะในรอบหลายปีเนาะรวมถึงช่วงที่แต่จะขอไม่นับในช่วงที่พี่สอบเข้ามานะครับเพราะตอนที่พี่สอบเข้ามาคือสอบจริงๆคือสอบคือได้คือได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับจะไม่มีส่วนประกอบอื่นสักเท่าไหร่แต่ในกรณีของพวกปัจจุบันเนี่ยในรอบ สองสาม ปีผ่านมาเนี่ยคะแนนสอบเนี่ยมันมีผลค่อนข้างพอสมควรมันมีผลต่อการที่คุณจะไปจัดอันดับในระดับของคณะอื่นด้วยเนาะเพราะอย่างคะแนนสอบแกดเนี่ยต่อให้แกดคุณบอกว่าแกดเนี่ยคุณใช้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมจำได้ว่าแกดใช้ สามสิบ แต่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันอาจจะเป็น auto percent ของที่อื่น ของคณะอื่นอย่างพวกเกษตรศาสตร์พวกจุฬาเงี้ยหรือที่ศิลปากรหรือจะที่ไหนก็แล้วแต่นะครับสิ่งเหล่านี้เราก็ต้องดูว่าในอัตราส่วนของคะแนน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของแกดเนี่ยในค่าเฉลี่ยของที่อื่นอ่ะเขาใช้เท่าไหร่ มันอาจจะใช้ไม่เหมือนกันดังนั้นหน้าที่สำคัญของคุณคือคุณต้องไทลี่ลำดับคะแนนให้ดีว่าในทานไทลี่ของแต่ละอันดับที่คุณจะยื่นอ่ะคุณจะยื่นอันไหนมากน้อยขนาดไหนอะไรยังไงใช่ไหมซึ่งตรงนี้มันก็เป็นสิทธิ์ของคุณเนาะในการที่คุณจะตัดสินใจว่าในสิ่งที่คุณจะทำอ่ะคุณทำยังไงเพราะในสิ่งที่คุณสงสัยและคุณกังวลอ่ะแน่นอนมีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคะแนนมันสูงขึ้นใช่มันสูงขึ้นแต่ถ้าให้พี่มองปีหน้านะปีหน้าเนี่ยพี่มองเป็นสองกรณีถ้าอย่างคณะสังคมสงเคราะห์นะยอมรับว่าคนยื่นสมัครสอบเนี่ยก็ประมาณเจ็ดร้อยกว่าคน เจ็ดร้อยกว่าคนนี้ก็รวมของที่ลำปางเนาะก็ก็ในระดับก็โอเคอะครับแต่ถ้าปีหน้าคนยื่นขึ้นคนสอบมากขึ้น แต่อาจจะยื่นเยอะก็ได้ กับยื่นน้อย มันเป็นกรณีนี้นะครับ โอกาสที่มันจะเกิดขึ้นเป็นไปได้ กับสองคือคนสอบน้อย ซึ่งตรงนี้มันก็จะ balance กันนิดนึง เพราะอย่าลืมนะว่าต่อให้คุณไม่สอบ คุณยื่นได้ไหม ยื่นไม่ได้ คือยื่นได้ครับ คุณเสียเงินฟรี พูดกันตรงๆเลยแล้วกัน เพราะคะแนนที่ใช้อ่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ถ้าคุณไม่มีอ่ะ คุณตาย คุณก็ตอบไม่ได้อยู่แล้ว ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่มันจะออกมาแนวนี้อยู่ แต่ในแนวเนี้ยพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในระบบที่มันจะเกิดขึ้นในปีการศึกษาต่อไป อาจจะปรับก็ได้นะตามสถานการณ์ บอกเลยมันอาจจะปรับตามสถานการณ์ อาจจะไม่สอบก็ได้ หรืออาจจะปรับมาเป็นการสอบแบบออนไลน์ โอกาสที่มันจะเกิดขึ้นมันมีอยู่แล้ว ซึ่งความเสี่ยงในที่นี้พี่อาจจะมองทั้งในเรื่องของอะไร เราอาจจะมองในเรื่องของหนึ่งความรู้ของคุณเนาะ กับสองสถานการณ์ที่เกิดขึ้นณปัจจุบัน คืออย่างปีที่ผ่านมายอมรับว่าสถานการณ์ถือว่าโชคดีนะช่วงนั้นนะครับ ที่สามารถจัดสอบแบบ new normal คือคนสอบก็สอบปกติอะแต่ว่าแค่จัดห้องสอบเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะ ซึ่งตรงนี้มันก็อาจจะเป็นความกังวลที่อาจจะปรับตัวได้ เพราะมันเป็นไฟบังคับต้องทำแต่ถ้าปรับมาเป็นการสอบออนไลน์แล้วไม่สอบเลยล่ะ เกรดมีผลไหม มีแน่นอน แกดพี่คิดว่ายังสอบอยู่ ก็ยังมีผลพอสมควร ในกรณีไม่จัดสอบเฉพาะ แต่ถ้าจัดสอบวิชาเฉพาะแบบออนไลน์ล่ะ ปัญหาคือเรื่องของอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตมีผลไหมต่อการทำช้าทำเร็ว มันก็อาจจะมีผลบ้าง แม้ว่าเขาจะปรับให้มันเหลื่อมเวลาอย่างสมัยพวกเด็กปริญญาตรีตอนเนี้ยที่มันเรียนกันอยู่อ่ะ บางคนอ่ะสอบวิชาอย่างพวกคณะอื่นเนาะรวมถึงคณะนี้เท่าที่พี่ทราบมา คือเขาจะเหลื่อมเวลาแบบให้เวลาเพิ่มในการให้เวลาในการส่งทางอินเทอร์เน็ตใช่ไหมแต่สำหรับการสอบวิชาเฉพาะพี่มองว่าอาจจะทำอย่างนั้นไม่ได้ เพราะเป็นการสอบแข่งขันนะ แต่ก็รอดูแล้วกันครับว่าโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นเป็นยังไง ซึ่งสิ่งที่มันจะเป็นไปได้เนี่ย มันจะเป็นไปได้ทั้งในเรื่องของความเฟ้อของคะแนน ความเฟ้อของคะแนนเนี่ยมีผลพอสมควร และยิ่งคนยื่นมาก ความเสี่ยงก็ยิ่งเยอะ แต่ถามว่าถ้าคุณพลาดเพียงแต่ใดหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกรดไม่ถึง หรือในเรื่องของคะแนนสอบวิชาเฉพาะอาจจะไปได้ไม่เฉลี่ยไปไม่สุด หรือมันไม่เหมาะกับ match ของกลุ่มนั้น target นั้น ก็อาจจะร่วงได้เหมือนกัน อย่างปีที่ผ่านมา อย่างที่คุณเห็นสถิติคะแนนเมื่อสักครู่นี้ มันอยู่ที่ประมาณ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ถามว่าคนที่ได้ต่ำกว่า หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสติดไหม คำตอบก็คือยังพอยังพอมีโอกาส แต่ต่อให้มันมีโอกาสขนาดไหนก็ตามอ่ะ สุดท้ายมันก็ต้องไปวัดในเรื่องของการสอบแกดด้วย แล้วคะแนนอ่ะ พี่บอกเลยว่าบวกลบไม่เกิน สิบห้าถึงยี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะบวกก็ได้หรือลบก็ได้ในแต่ละปีนะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องขอให้คุณพิจารณาตัวเองให้ดีดังนั้นสิ่งที่พวกคุณควรทำนะพี่แนะนำเอาแบบเร็วๆเลยแล้วกันถ้าเป็นช่วงนี้นะพี่สำหรับคนที่จะสอบวิชาเฉพาะในปีหน้าพี่แนะนำหาความหมายและ definition ให้ได้ คือพยายามหาคำว่าสังคมสงเคราะห์ขอใช้คำว่าสังคมสงเคราะห์หรือสวัสดิการเนี่ย มันมีความหมายอย่างไร และความสัมพันธ์แบบเบื้องต้นเป็นยังไง ซึ่งตรงนี้คุณอาจจะไปเห็นจากเคสตัวอย่างปัญหาสังคมหรืออะไรพวกนี้ก็ได้ซึ่งตรงนี้มันจะทำให้คุณมี skill แล้วก็มีภูมิต้านทานทางในเรื่องขององค์ประกอบความรู้และสิ่งที่คุณจะสามารถนำมาใช้ในการยกตัวอย่างได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็คือข้อแนะนำสำหรับการสอบวิชาเฉพาะกับอีกอย่างหนึ่งคืออาจจะไปฝึกแนวข้อสอบการเขียนมาและอาจจะไปฝึกกระบวนการการคิดก็ได้ครับมันเป็นสิ่งที่คุณอาจจะเห็นได้จากสถานการณ์ปัจจุบันหรือสิ่งที่เขาให้เป็น keyword คุณมาหรือเป็นปัญหาสังคมที่คุณเจอกันมาอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเด็กในเรื่องของการท้องในเรื่องของคุณแม่วัยใสในเรื่องของปัญหาสังคมปัจจุบันปัญหาความยากจนนโยบายสังคมมาตรการต่างๆที่รัฐออกมาให้ อันเนี้ยมันก็ต้องดูว่ากลุ่มเป้าหมายของมันคืออะไร อันนี้มันคือตัวอย่างที่เราอาจจะพูดแบบคร่าวๆนะครับก็สำหรับวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเพราะคิดว่าอาจจะเป็นตัวอย่างเป็นรูปแบบตัวอย่างก็แล้วกันเนาะว่าถ้าคุณเห็นและคุณสนใจอยากเข้าคณะสังคมสงเคราะห์เนี่ยแนวทางที่คุณจะต้องปรับตัวในปีหน้าคุณปรับในเรื่องของการสอบยังไงส่วนรอบ portfolio เดี๋ยวจะไว้พูดในวิดีโอถัดไปถ้าเกิดเราสามารถพูดได้นะครับก็ประมาณนี้ครับถ้าใครสนใจจะเรียนเกี่ยวกับการสอบติววิชาเฉพาะก็ไปสมัครเรียนในเว็บไซต์ Boost Up ละกันนะมีคอร์สให้เลือก ค่อนข้างเยอะเนาะแล้วแต่คุณมีงบประมาณเท่าไหร่คุณก็เรียนอันนั้นแล้วก็ถ้าใครอยากจะเรียนภาคสองก็คือภาคต่อเนื่องของเพจนี้คุณก็มาสมัครคุยกันใน เพจนี้เนาะซึ่งช่วงแรกจะเป็นแบบไฟล์ออนไลน์ก่อนและถ้าพี่มีประกาศในการทำหนังสือเป็นเล่มก็รอติดตามข่าวรับรองว่าปีนี้มีเซอร์ไพรส์นะครับไว้ประมาณนี้ก่อนครับไว้คุยกันในตอนต่อไปสวัสดีครับ